สบายดีพี่น้อง สบายดี FC สุผู้สุคนเด้อพี่น้องเอ้ย พบพ้อกันคือเก่าเนาะพี่น้องกับช่องบ่าวนัน ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ ฝนก็บ่ได้มาเป็น 2 อาทิตย์แล้วเนาะ น่าสิมาแท้แหละมื้อแลงนี่พี่น้องเอ้ย
ว้า ฝนตกเนาะ อากาศร้อนเนาะ สบายดีพี่น้อง
สบายดี
ยังเฝ้าไข้อยู่พี่น้องเอ้ย
เฝ้าไข้สาวจ่อย
เพิ่นกินข้าวเปียก
ก๋วยจั๊บ
ก๋วยจั๊บซั่นดอก ลืม อ่ะ ฝั่งลาวฝั่งไทยเนาะ แล้วก็ต่างประเทศ ข้าวเปียกก๋วยจั๊บ
แม่น จะเป็นจั๊บมันได้จังหน่อยกว่า น้องเสีย
เพิ่นนั่นบ่สบายพี่น้องเอ้ย ท้องเสียเนาะ มันก็ได้ให้น้ำเกลือเนาะ จักภาษาไทยเพิ่นเอิ้นหยังพี่น้อง บ่าวนันก็บ่ฮู้จักเนาะ
อันใดนี่
บ่ฮู้
ก๋วยจั๊บ
บ่แหละ น้ำเกลือนี่
น้ำเกลือ
สโลมนี่
น้ำเกลือ
น้ำเกลือบ่เออ
แม่น
อยู่ฝั่งไทยเพิ่นก็เอิ้นน้ำเกลือเนาะ แม่เฒ่าก็นั่งเคี้ยวหมากอยู่พุ้นพี่น้องเอ้ย
บ้านเฮาเอิ้นสโลม
สโลมบ้านเฮา
อันนี้มา
สโลม
ลุกไหมลูก ลุกไหม
เท เท ลุกไหม เท
บ่าวนัน อันมี FC เพิ่นก็ถามเข้ามาหลายๆคนเนาะว่า เฮาคือยังบ่ย้ายออก
แม่น
มา
รอให้พื้นแห้งกว่านี้ก่อนพี่น้อง
แต่สิย่อขึ้นมาเนาะ
ใจเย็นๆพี่น้องอะ จะสิย้ายครัวขึ้นเนาะ เฒ่าเพิ่นก็เคี้ยวหมากอยู่พี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง เอาไปเจ้า
ครัวบ้านๆของนะ
ยังสิเอาขึ้นอยู่เด้อพี่น้อง รอให้พื้นแห้งก่อนเนาะ พี่น้องที่ถามเข้ามาก็
เห็นนางกินแบบก็ดีใจเนาะ
บรรยากาศฝนสิตกพี่น้องมื้อนี้นะ
เห็นนางกินแล้วกินได้
คิดว่าคงสิปกติไปแหละพี่น้อง กินนะ สดใส สดใส
แต่ว่าเพิ่นยังเที่ยวเข้าห้องน้ำอยู่พี่น้อง
เพราะว่าหาก็กินยาเนาะ
ยากินแล้ว
กินเรียบร้อย อย่าหมุน
บ่ เฮา
เผาไข่กันเบิดมื้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้นะ บ่ได้ไปทางใด
เฮาเคยปรับอยู่
แน่ เจ๊ก็ ไวโพด อัน ไวโพด เจ๊ก็เราเพิ่นก็ปรับเป็นอีกพี่น้อง
เพิ่นเป็นอาสาเด้อพี่น้อง
อาสาจำเป็น ได้แล้วส่ำนี้เนาะ ไวแล้วบาดนี้
แม่น
ไว
ต้องประมาณส่ำนี้เนาะนั่น
แป๊บ
แม่น ส่ำนี้ แป๊บ พอดี พอดี ลงพี่น้อง ส่ำนี้
นี่เนาะ สปิน
จักรอบละกินจังเบิดเนาะ
บ่ไหวสปิน ได้ ได้
สามสี่รอบจังเบิดเนาะ ข้าวเปียกก๋วยจั๊บนะ
สาม
มาเลยเนาะ
เพิ่นก็ค่อยกินไปเรื่อยๆพี่น้อง
แต่ว่าน่ากินเบิดได้พี่น้อง
เพิ่นค่อยกินไปเรื่อยๆได้พี่น้อง
แม่น แต่ท้องเฮาก็สิอุ่นได้บัดนี้
แม่น แต่ว่าน้ำเกลือนี่ก็ส่ำข้าวแล้วพี่น้อง ทดแทนข้าวได้
แต่คันกินข้าวได้ก็ดีเนาะ
กินข้าวได้ก็ดี หากบ่อยากให้กินประเภทอันนั้นเนาะ
ของเผ็ด ของส้มหั้นนะ
ให้นางเซาไวๆเนาะ มีงานสิไปเฮ็ดกับนางอยู่ มีเคสพี่น้อง เฮา
กำลัง ตื่นก็เช้าแล้ว ตื่นมาก็วิ่งต่อแหละ
<laughs>
ลูกสาวนางกันนะ
บรรยากาศพี่น้อง เบิ่งแน่ แต่ว่าครึ้มฟ้าครึ้มฝน ฝนสิตกพี่น้องเอ้ย กล้องเฮานั่นคันใส่ไม้นี่ไคแน่
บ่
คันจับมือ จับมือมันจะสั่นบึบๆๆ
อ๋อ
มันหนักนำไม้นี่แหละ เบิดบาดนี้เนาะ
รอบที่ 3 บ่นี่
รอบที่ 4 แล้วจัก
ที่ 4 บ่เฮ้ย
ข้าวเปียก
ยังได้เบิด ข้าวเปียกถ้วยนี่
ก๋วยจั๊บถ้วย
กินน้ำมัน มันนัว
หิวๆ นางว่ะ ตะกี้นางบ่อยากกินข้าวเลย
บัดนางอันได้น้ำเกลือได้ยาแล้วนางก็กินข้าวได้เลยเด้
มื้อเช้าก็นั่งกินข้าวนำกันดีๆ อยู่นะมื้อเช้านี่เนาะ พี่น้องหลายคนก็อาจสิเห็นในช่องบ่าวนันพี่น้อง แต่ว่าสายๆ มาจักหน่อยก็พอดี
เจ็บท้อง
จ้าเอื้อย
กินเผ็ด กินเผ็ดเกินน่ะ
FC นางโทรหานาง
กำลังว่าง แล้วไข้แน่แล้วบ่
หน่อย
เข้าใจ
บรรยากาศดีพี่น้อง ป๊าด บรรยากาศดีซะเหลือเกินพี่น้องเอ้ย ยามแลงๆ เอ๊ะ อุ้ย พี่ช้างอันนี้ตื่นเด้
ฮะ
ตายบาดนี้
เบิ่งหา เบิ่งหาเอาด้วย <laughs>
ตกใจเบิดพี่น้อง บ่แน่นเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งนี่ บุบลงแล้วพี่น้องเอ้ย กี้นี้ ตกใจเบิดว่านั่นก็ได้
บ่แม่นน้ำหนักหลายบ่
แมงบูดหรือบ่
มันยังบ่แข็งคักปานใดพี่น้องเอ้ย
เออ
แม่น
นั่นแหละ เฮาจังบ่เพิ่งย่อสั้นขึ้นมา
สั่นเฮาก็ยัง เดี๋ยวสิบอกพี่น้องอีกเทื่อนึงเนาะ ที่เฮาบ่เอานี่ขึ้นมาก็ย้อนว่าอัน ดินอันนี้มันยังบ่แข็งคักพี่น้อง แต่ว่าเฮาอยากมาอยู่เนาะ เพราะว่ามันเย็นพี่น้อง
บ่มีหม่องอยู่
บ่มีหม่องอยู่ เอาง่ายๆ ซะพี่น้อง เฮาก็เลยอยากมาอยู่นี่
อยู่ในเฮือนผัดฮ้อน
นี่นะ นี่
หม้อแกงก็เป็นได้เนาะ ถ้าเฮามีแบบว่า เนาะว่านะ
สวัสดี
เอาไม้เนาะ
เผาไข่กันเบิดมื้อเลยพี่น้อง
ไม้ไผ่แบบว่า
มาเผาไข่
ผู้ใหญ่ที่คุณแม่ใจดีเพิ่นแนะนำมาว่า ถ้าเป็นไปได้เนาะ สะจอยเอาไม้ไผ่
เบิดบ่กินน่ะ
ห้าวนะ
เออ ตอกเหล็กใส่บ่
แม่น
บ่ได้ติ ตอกเหล็ก
เอาไม้ไผ่เด้ มันสิเป็นธรรมชาติเด้ มันงามเด้
สิตอกเหล็กใส่ดินได้บ่
เจาะ
แม่นเจาะ
เจาะเอาเนาะ
เป็นราวไม้ไผ่เนี่ยมันจะเป็น
งามเลย
อ๋อ งามเด้ คุณแม่ใจดีเพิ่นก็แนะนำมาว่า แต่ว่า
นอนอยู่เนาะ
เพิ่นก็บ่ได้ว่า
อิงเหมือนนอนอิงนอนพิงเนาะ
แต่ถ้าสาวจอยมากเพิ่นก็
แล้วแต่นางมากเนาะ
แม่นแอมแอมห้องนึง จึกไว้
แม่นได้จังวะ
บรรยากาศงามอะไรได้พี่น้อง หายากได้แบบนี้นะ
แม่น
เฮือนครัวฝั่งนี้บ่ นั่งฝั่งนั้นบ่
แม่น
ย้ายครัวขึ้นมาทางนี้บ่ยาย เดี๋ยวเพิ่นว่าสิดังไฟทางนี้ ดังไฟทางนี้ก็เดี๋ยวหาดินมาถมก่อน
แม่น
ดินถมตัวนั้น แล้วก็ตัวนั้นก็
เทไปเลย
ใช้งานได้อีกนะ แล้วก็อ้อมมันขึ้นมาอีกบาดนี้ มุงให้มันครบมาพี้เลย
แล้วก็เป็นเฮือนครัวเลยเนาะ
ได้
เด้ กวมนี่เลยเนาะ แม่น ได้เรื่องนะเขาว่า กวมนี่ เฮ็ดหลักเนาะ แต่ก็เอาแป้นไม้เนาะ
ฮูน่าสิไปไว้ฝั่งนั้นเนาะ ฮู
บ่เด้ ฮูตัวนี้น่ะ อัดแล้ว
แล้วเผื่อหยัง
เผื่อดูดส้วมเด้
เออ เผื่อไว้เนาะ โอ้ มืดฟ้ากำฝนมา มื้อแลงนี่ฝนตกแน่นอนแหละพี่น้อง
นี่ก็นั่งเฝ้า
บรรยากาศนี่บ่อยากสิเว้าเลยพี่น้อง
ครึ้มมาแล้ว
บรรยากาศสดเด้อนี่พี่น้องเอ้ย
เอาเฮาปรับเลยนะ
ปรับลงไวเติบแล้วพี่น้อง บาดนี้ น้ำเกลือก็
ไวโพดบ่เจ๊กับเรา
บ่
เพราะว่าเราว่าบ่ดีแล้วเรา
บ่ ได้อยู่ส่ำนี้ เพราะว่า
โทรถามหมอแล้วบ่
ลองปรับอยู่ ขึ้นไปอีกหน่อย
โทรก็บ่ติด หมอบ้านนอกก็คาไลฟ์สดพี่น้อง
ปรับดู
เพิ่นยังไลฟ์สดอยู่บ่จักเนาะ เดี๋ยวสิโทรถามเพิ่นใหม่อีกพี่น้อง
เอาขึ้นไปอีกนิดหนึ่งให้มันแบบ
มันสากลง
น้อยหนึ่ง
มันสากมันนี่ ให้มันไวโพด
นี่เด้
อีกน้อยหนึ่ง มันส่ำเก่า
เออ พอ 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 นั่นแหละ
โอเค บาดนี้โอเคเลย
แม่
โอเค
ได้ยินเมียหมอว่า
เพราะว่าเฮาน่ะ
ได้ยินเมียหมอว่า
เฮาเคยเข้าสโลมมาน่ะ
เฮาค่อยลงแหละ แล้วมันสิเป็นยาแล้วอะ
แม่น
ถ้าไม่ลงแฮงแหละ
มันอันนั้นบ่
มันสิช็อก
เป็นความแพทย์ความหมอเพิ่นเด้เนาะ
มันไวโพดเด้
เป็นความแหละ เป็นความเพิ่นเว้าล่ะ
แม่น เฮาก็เคยเข้าอยู่ไทยคือกันเนี่ย ส่ำนี่แหละ
ปอกๆ เนาะ
ปอก ปอก ส่ำนี่แหละ ถ้าไวเกินแล้วร่างกายเฮารับบ่ทันเด้
อยู่ไทยนี่เขาสิกวดแบบ 500 ซีซีเนาะ กวดน้อยๆ เนาะ
แม่นๆๆ
เป็นน้ำสีเหลืองๆ แล้วเอายาเข้าแล้วก็
สิเจาะยาใส่เลย
ฟ้าฝนมา
มืดฝนแหละพี่น้อง
มืดฝนมาแล้วพี่น้อง ไอ้บาดนี้
ตกห้ำเขาแล้วเขาแห้ง
ฝนบ่ได้ตก 2 อาทิตย์แล้วเนาะ
แม่น แห้ง
เฮามานี่ก็ 2 อาทิตย์แล้วเนาะ
2 อาทิตย์
จะไปดูโทรศัพท์กัน
เปียกหมดยอดพี่น้อง มามื้อนั้น หากบ่แม่นสภาพนี่เด้อมื้อนั้นพี่น้อง <laughs> กิโลโคเคดินก็ได้ <laughs> เปลี่ยนแล้วพี่น้อง ไอ้บาดนี้
บาดนี้ โอ้ย ลมเย็น
มามื้อนั้นสั่นบึบๆ พี่น้อง ถ่ายคลิปก็ <laughs> สั่นหนาว
บางแฮง ยาภาษาอังกฤษ
เขียนให้บ่ละเอียดปานใด อ่านบ่อยากเป็น
มันต้องมีซองใหญ่ เขียนใส่ซองใหญ่
แม่น เขียนใส่อันกระดาษโลดนะ
ยากินนี่เนาะ จักแผงเนาะ
สามแผงบ่าวนัน
สามแผง
สามแผง
ช่วงนี้อาจสิได้ถ่ายแต่มุมเก่าๆเด้อพี่น้อง ถ้าได้เมือบ้านพู้นแหละพี่น้อง ถ้ามีเวลาบ่าวนันก็สิได้เมือบ้านเมือถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งอีกเนาะ บรรยากาศอยู่บ้านพี่น้อง ท่งไฮ่ท่งนา
ตอนนั้นน่ะกินได้เนาะ เม็ดน้อยเนาะ
ช่วงนี้กินแต่ยาก่อน หายไว แข็งแฮง แข็งแรง
ใบสำมะโนครัวบ่ ป้าไว้หั่นก็ได้ เออ เฮาให้เจ้าใส่ถุงไว้เนาะ แม่นละตอนนั้น สาวออนกำลังสินึ่งข้าวพี่น้องเอ้ย
สบายดี 5 โมงแล้ว
5 โมงแล้วบ่
เอ้า คือครึ้มฝนว่ะ
ครึ้มฝน ฝนสิตกเด้ ฝนบ่ได้ตก 2 อาทิตย์แล้วเด้ สาวออนเพิ่นนึ่งข้าวพี่น้อง เฮ็ดหน้าที่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ จักสาวออนสิเฮ็ดกินหยังพี่น้องมื้อนี้
ไปอยู่ไส
ว่าอยากถ่ายคลิปให้สาวออนนี่เด้ ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งอยู่พี่น้อง อันนี้กับไผน่ะ ค่อยๆไปพี่ก็เห็นน่ะ
กินลาบเทานำเนาะ
กินลาบเทา
บ่ กินตำเมี่ยง
สาวออนกำลังนึ่งข้าวพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมา สิหัวบ่ได้บาดนี้
เขิน
บ่ เขิน
ลมแฮงโพดเลย
ฮะ
ลมแฮง
แจ้งบ่พี่น้อง แจ้งพี่น้องเนาะ โอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวนันเด้อพี่น้องเอ้ย
ไปเลยเด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเจ๊กับเราให้เด้อพี่น้อง ขอบคุณล่วงหน้าพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง ฝากช่องสาวปิ่นให้เด้อพี่น้องเด้อ สบายดี บ่าวโขง
สบายดีพี่น้อง ฝากช่องบ่าวโขงนะพี่น้อง ช่องบ่าวโขงนะ คลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้อง สบายดี